สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง โอ้ย ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่าพี่น้อง เอาเด้อเด้อไปใส่ไปที่สามทุ่มเด้อ เอาเด้อเด้อเพิ่นใส่ไปที่สามทุ่มเด้อทันบ่เนี่ย ทันบ่ทันบ่สามทุ่มเนี่ย นี่พี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องทีมงานเฮา ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่าพี่น้องเข้าใจ พอพ้นข่อยพี่น้องสุดยอดเลย อายุหกสิบ ทีมงานไว้ชลาอ่ะนั่นนี่พี่น้อง เขาเพิ่นเอาไว้เด้อเรากินเด้อเพิ่นไว้อยู่ เพิ่นซื้อแต่มันแล้วเลยพี่น้องนี่ <laughs> นี่ครับ นี่พี่น้องกว่าสิได้แต่ละนั่นเนาะ ทีมงานเพิ่นก็สิได้ เมื่อนก็สิได้ขึ้นจะฉากขึ้นจอพี่น้องขึ้นไฟขนาดนี้เนาะ เวทีก็เกือบแล้วเลยพี่น้อง นี่ครับ สุดยอด ตั้งนี้ นี่ครับพี่น้อง อ่า ให้กำลังใจทีมงานเนาะพี่น้อง นาขนองเด็กหนุ่ม นาขนองเด็กหนุ่มจากชัยภูมิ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  นาขนองเด็กหนุ่มจากชัยภูมิ นี่พี่น้องนาขนองอายุเท่าไหร่แล้วนาขนอง
ห้าสิบครับห้าสิบ
ห้าสิบกับอันกับอันพอพ้นกะ
อันนี้กลาง
หกสิบพี่น้องร้อยสิบกว่าพี่น้อง <laughs> สองหนุ่มร้อยสิบกว่า สุดยอดเลยนี่ นี่ครับน้อง โบยของแท้นะวะ โบย <laughs> นี่เนาะ <laughs> นี่คือเสียงจากคนชายแดน สุดยอด หลายขั้นตอนพี่น้องเลยพอซีนั่นเนาะนี่ ทั้งบันไดทั้งหยังนี่พี่น้องเห็นอะไรอย่างพี่น้องเคยเห็นเนาะเคยดู มันหลายขั้นตอนพี่น้องมันต้องเข้าขาจริงๆเนาะ มันต้องเข้าขากันดีออกหน่อย มันต้องเข้าขากันแบบทำงานเนี่ยต้องรู้ใจกันสั่นอันตรายพี่น้องเนาะ บาดเสี่ยงบาดเจ็บเลยแหละครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยฝาก ปีหน้าจะเลิกทำนี่แล้วจะเต้นใช่ไหมจะเป็นแดนใช่ไหม แดนหญิงหรือแดนชาย <laughs> เอาพี่น้องเป็นกำลังใจทีมงานเฮาพี่น้อง นี่ยังมาเนี่ย นี่ยังอีก เขาสิลองข้างใต้อยู่ เขาจะมาหลายนี่ขนาดปูขนาดแต่งไปที่ซื้อเต็มมาถ่ายรูปแต่ยังเต็มมาเนี่ย
บอกว่าถ้าสีไปเลยว่าขันมันได้สีฟ้าสีแดงสีอะไร
เออเอ็ดตัวตัว
ก็แม่นว่า
ไอ้ออดก็เอ็ดไปตัว แม่นคือได้ล่ะ
ตัวสลับตัว
เอ็ดให้เข้าใจเจ้าของกันเนาะพ่นเนาะ
สันใช่
<laughs> ไอ้ออดนี่นะ
หนุ่มหน้าใหม่หัวใจหน้ามน
ผู้ใดมา
โอ้วันที่ออดิชั่น
เมื่อกี้สงสัยออกเลยจะจะปีหน้านั่งสิเต้นนะเด้อปีหน้าเนี่ย
เป็นแดนเซอร์แล้ว
โอ้ยเงือดไหล
ยอดบ่ ไม่ได้เสียกมัดเดียว แค่มาลงเนี่ยดูลง เอาใส่คันนี้ได้ไอ้โอ้นโอ้นได้โอ้นเนี่ย เนี่ยเอาขันนี่ก้อนก็ได้เพราะมันยางได้ก้อนเนี่ย เอาแค่ยางได้หนึ่งก้อน ขามันยางมาได้ อย่านะลูก
เข่าเพิ่นเอาไว้เด้อ เนียน ปวดขาไหม ปวดขาไหม นอน มัดศาสตร์นอน นอนเต็มศาลาอยู่ <laughs> สนใจไหม สนใจใช้บริการไหมนอนเต็มศาลาอยู่นอน สนใจไหม นอนแต่อย่าผิดใครอ้อนะ <laughs> โดโดปวดขาบ่ละ ปวดขาบ่ ปวดเต็มศาลาอยู่ปวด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 
อยากคือสอนยังครับ
<laughs>
ยากยากนาเลี้ยงนาชีพนะ
นี่ครับพี่น้อง
เจ้ายางครับเอาไป เอาไปเลย คนเดียวกันเลย เออ
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้าพร้อมให้เบิ่งเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันนะพี่น้องเด้อพรุ่งนี้เจอกันว่า บ้านเปิด ไทยเจริญนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องครับบ๊ายบายสวัสดีครับ